สวัสดีค่ะ เซลล์น้ำผึ้งนะคะ วันนี้นะคะน้ำผึ้งจะพามาชมรถนิสสันมาร์ชนะคะ รุ่นตัวนี้มันจะเป็นรุ่น EL นะคะ จะเป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะคะ เราจะมาบอกข้อแตกต่างระหว่างรุ่น EL กับรุ่น E นะคะ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ หลักๆจะมีแค่ 4 จุดเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผึ้งพาไปชมกันเลยนะคะ เดี๋ยว เรามาเริ่มจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ อัจฉริยะนะคะ จะเป็นกุญแจ Immobilizer เนาะเดี๋ยวขอหยิบกุญแจก่อน นี่นะคะกุญแจจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แค่เรามีกุญแจอยู่กับตัวนะคะ เราสามารถ นี่ ล็อกรถนะคะ แล้วก็กดล็อกรถ โดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะ 4 จุดนะคะ เพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะ เวลาเราถอยจอดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณเตือนให้เราด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะว่ามีอะไร ที่เพิ่มขึ้นมาบ้าง จ้ะเนื่องจากว่าเป็น มีกุญแจแบบนี้ก็ต้องมาคู่กับ push start นะคะก็คือ
ภายในนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากตัวนี้นะคะก็คือ เครื่องเสียงนะคะ ก็ยังเป็นเครื่องเล่น CD นะคะ MP3 นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะจะ เปิดปรับตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของ อย่างที่บอกนะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็จะเป็นปุ่ม push start นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นมาพร้อมกับกุญแจชุด immobilizer นะคะ ก็คือสามารถ แค่มีกุญแจอยู่กับตัวลูกค้าสามารถเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ แค่นี้เองรถสตาร์ทแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ มาตรวัดตรงนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ ในรุ่น EL รุ่นนี้นะคะ นี่ ซึ่งถ้าเป็นตัว E จะไม่มีนะคะ แต่หลักๆ โดยรวมหน้าจอตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันต่างกันแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถุงลมนะคะ ก็จะเป็นถุงลมคู่หน้าให้ นะคะ ระบบแอร์เดี๋ยวเราเปิดแอร์ก่อนเนาะร้อน ไงคะแอร์เย็นสบายนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันบ้างนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ 4 จุดที่มันต่างขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ว่าราคาก็ต่างกันอยู่ด้วยนะคะ ถ้าสำหรับรุ่น E นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 495,000 นะคะ และสำหรับตัวท็อปรุ่น EL รุ่นนี้ ราคาจะอยู่ที่ 510,000 นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้รถคันเล็กๆ ราคาสบายๆกระเป๋านะคะ แบบราคาที่แบบว่าไม่แพงมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรมาหาน้ำผึ้งได้เลยนะคะ081 นะคะ 819 นะคะ 3038 นะคะ น้ำผึ้งนะคะ ประจำอยู่ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ